อะไร โดนครับ น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ ฝนตก หนักนะครับ เมื่อคืน ปลาก็ค่อนข้างกัดยากนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับ เดี๋ยวลองต่อข้างหน้านะ บริเวณข้างหน้านี้นะ ว่าปลามันจะห้าวหรือเปล่าครับ โอ้ตีทันหรือเปล่า นั่นไงโดนไหม โดนไหม โดนอยู่นะครับ นี่ไง เรียบร้อยนะครับ กินยังไงไม่รู้นะครับ นี่ครับ ถ้ามีขึ้นแล้วก็ถ้า ตีทันนะครับ เหวี่ยงทันก็โดนนะครับ สำหรับกระสูบจุดนะครับ อะไร โดนครับ สวยงามครับ เรียบร้อยครับ น้ำขุ่นๆนี่ต้องสีนี้นะครับ นี่เลยครับซิงกิ้งครับ เดี๋ยวซ้ำที่เดิมนะครับ น่าจะมีหลายตัวนะครับ นั่นไงว่าแล้ว โดนครับ ถ้าโดนเบ็ดเดียวนี่ก็สบายครับ ไม่หลุดนะครับ เสียว นี่ครับถ้าโดนเบ็ด single hook นี่ก็ โอกาสหลุดยาก อ่ะเดี๋ยวต่อเลยนะครับ ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ นั่นไงโดนอีกแล้วครับ สามไม้ต่อกันเลยครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็เลย ยังไง ซ้ำที่เดิมนะครับ ถ้ามีตัวนี้เอาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามันเกาะกันนะครับทำไมครับ โดนครับ น้ำกระจายเลยครับ เราไม่เล่นกับมันนะครับ ตัวเล็กนะครับ พอเรารีบทำเวลานะครับ